การที่เราจะว่าลูกของเราเนี่ยเราจะต้องดูอารมณ์ด้วยว่าอารมณ์ของเราอยู่ในอารมณ์ระดับไหน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่องของเซล่าเหมยซินกับแม่ฟางคนนี้คนเดิมนะคะ วันนี้แม่ฟางก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับคุณแม่นั่นเองนะคะ ที่จะมาบอกเคล็ดลับต่างๆนานาเหมือนเช่นเคยพูดเกี่ยวกับเรื่องของ terrible two นั่นเองนะคะ บางคนอาจจะเคยได้ยินกันแล้วนะคะ หรือเรียกอย่างหนึ่งก็คือวัยทองสองขวบนั่นเองนะคะ ที่มีภาวะอาการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ของน้องๆหนูๆลูกของเรานั่นเองนะคะ ก็จะมีภาวะการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายแล้วก็สภาพของจิตใจนั่นเองนะคะ แต่คุณพ่อคุณแม่ก็อย่าเพิ่งกังวลไปนะคะ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ จะทำให้น้องๆลูกของเรานะคะ มีสติสัมปชัญญะนะคะ ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ มีความคิดที่เป็นของตัวของตัวเองเยอะขึ้น
เป็นว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ วิธีการรับมือกันดีกว่านะคะสำหรับวิธีการรับมือของคุณแม่นะคะ ที่จะรับมือกับน้องวัยสองขวบนะคะ จะมีวิธีการรับมือยังไง เรามาดูกันดีกว่าค่ะสำหรับวัยทองสองขวบนะคะ เจ้าตัวน้อยนะคะ ก็จะมีการแสดงอาการนะคะ ออกมามากมายเลยทีเดียว จะมาจากหลากหลายสาเหตุหลากหลายปัจจัยด้วยกัน จะมีอยู่ในช่วงอายุสองขวบถึงสี่ขวบ สมองส่วนที่ควบคุมนะคะ ก็จะเป็นความรู้สึกแล้วก็อารมณ์ค่ะ แล้วก็ยังมีสมองส่วนของเหตุผลด้วยเช่นกัน ภาวะนี้นะคะ มันก็ไม่ใช่โรคร้ายแรงแต่อย่างใดนะคะ เราสามารถที่จะปรับ สามารถที่จะจูนกับเจ้าตัวน้อยของเราได้ เพราะว่าภาวะนี้นะคะ จะเกิดขึ้นกับเด็กวัยสองขวบนะคะ อาจจะสามขวบและสี่ขวบก็เป็นได้ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นพัฒนาการอย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่าโรคพวกนี้นะคะ ไม่ใช่โรคร้ายแรง แล้วก็สามารถที่จะหายไปเมื่อน้องมีการเจริญเติบโตนะคะ ก็จะมีความคิดนะคะ ที่โตขึ้นเริ่มมีเหตุผลนั่นเองค่ะ ดูการรับมือกันนะคะ หนึ่งเนี่ยวิธีการของเด็กนะคะ วัยนี้นะคะ จะเริ่มมีความคิดเป็นของตัวเองมากขึ้นนั่นเองนะคะ เริ่มจะมีเหตุผลของตัวเองมากขึ้นนะคะ เริ่มจะมีความขัดแย้งกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เริ่มที่อยากจะแบบว่าทดลองนะคะ ด้วยตัวของเขาเองนะคะ ว่าอยากจะจับโน่นจับนี่ อยากจะทำโน่นทำนี่นะคะ ถ้าเกิดมีคนมาขัดใจเนี่ย เขาอาจจะแบบว่าวิงเวียงได้นะคะ จะดื้อได้ สองเนี่ย คุณลูกนะคะ ก็จะมีการต่อต้านนะคะ การต่อต้านของคุณลูกเนี่ย คุณแม่คุณพ่อเนี่ยทุกคนเนี่ยเคยรู้สึกกันมาแล้วนะคะ อย่างเช่นการปาข้าวของนะคะ อาจจะทุบตีนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือคนที่เลี้ยงหรืออาจจะทำร้ายตัวเอง อาจจะตีตัวเองนะคะ เพราะว่าเป็นการที่เขารู้สึกว่าขัดกับตัวเขานะคะ เวลาเขาอยากจะทำอะไรแล้วไม่ได้ดั่งใจเนี่ย เขาก็อาจจะมีปฏิกิริยาแบบนี้ขึ้นค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ เมื่อน้องมีปฏิกิริยาแบบนี้นะคะ อาจจะเกิดมาจากคำพูดที่ได้ จากการปฏิเสธนะคะ จากคุณพ่อคุณแม่นะคะ เพราะว่าเมื่อเขาเนี่ยต้องการสิ่งไหนนะคะแล้วคุณพ่อคุณแม่นะคะ ใช้คำปฏิเสธเขาเขาก็จะเกิดอาการไม่พึงพอใจในสิ่งนั้นนะคะ เลยทำให้เกิดการโมโหได้นะคะทำลายข้าวของนะคะทำลายตัวเองทำลายคนที่เลี้ยงเขาได้แต่ก็อาจจะไม่ได้ทำร้ายแรงขนาดนั้นนะ ข้อที่สามนะคะก็คือการแสดงความต้องการนั่นเองนะคะ การแสดงความต้องการนะคะ การเรียกร้องสิ่งต่างๆนะคะ ในความพึงพอใจของตัวเองว่าต้องการอย่างนั้นต้องการอย่างนี้การที่เอาแต่ใจตัวเอง แล้วก็ข้อต่อไปนะคะก็คือการแสดงอาการหึงหวงนั่นเองนะคะ อย่างเช่นสมมติว่าเขามีเพื่อนนะคะแล้วเพื่อนเนี่ยจะมาเอาของเล่นของเขาชิ้นนี้ไป เขาก็จะเริ่มแสดงอาการเป็นเจ้าของเริ่มจะไม่พอใจนะคะ ไม่มีการแบ่งปันผู้อื่นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยเกิดภาวะที่ทำให้เขาเนี่ยหวงของตัวเองนั่นเองค่ะแต่ภาวะทั้งหมดนะคะที่แม่ฟางบอกมานะคะ ภาวะพวกนี้นะคะก็ต้องขึ้นอยู่กับพื้นฐานนะคะ ในการเลี้ยงดูของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ว่าจะทำให้คุณลูกของเราเนี่ยมีความรู้สึกยังไงมีพัฒนาการนะคะ เพราะว่าพัฒนาการทุกอย่างนะคะ ส่งผลต่ออารมณ์ของลูกล้วนแต่ทุกอย่างเลยค่ะ ซึ่งอาจจะแตกต่างกันนะคะ ในการรับมือเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูแล้วก็ธรรมชาติของเขาด้วยนะคะ ว่าเขามีการเลี้ยงดูแบบไหนนะคะ ธรรมชาตินะคะ แวดล้อมที่เขาอยู่เนี่ยเป็นเช่นไรนะคะ เขาก็จะแสดงอาการแบบนั้นออกมานั่นเองนะคะ ซึ่งภาวะนะคะที่เขาอยากจะเป็นตัวเองมากขึ้น อยากจะทดลองอะไรมากขึ้นนะคะ ก็เป็นภาวะที่ทำให้เขาเนี่ยมีพัฒนาการนะคะที่มีความเจริญเติบโตทางด้านร่างกายนั่นเอง เพราะว่าน้องเนี่ยยังไม่มีเอ่อสมาธิสติใช้สมาธิอย่างจริงจังนะคะ น้องก็เลยอาจจะเหมือนกับมีความที่แบบว่าอยากจะทำนู่นแป๊บนึงอยากจะทำนี่แป๊บนึงนะคะ อยากจะทำอะไรที่ได้ดั่งใจเขานะคะ เขาก็จะไม่มีนะคะในการควบคุมอารมณ์ในส่วนนี้นะคะ แต่ถ้าโตขึ้นอย่างรับรองนะคะ เมื่อเขามีสมาธิมีสติมีความคิดมากขึ้นเนี่ยสิ่งนี้ก็จะเริ่มหายไปนะคะ รู้จักว่าสิ่งไหนที่ตัวเองควรทำสิ่งไหนที่ตัวเองไม่ควรทำอย่างหนึ่งนะคะ ที่แม่ฟางอยากจะบอกเนี่ยคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือคนที่เลี้ยงนะคะ เจ้าตัวน้อยของเราเนี่ยควรจะมีความใจเย็นมากๆ มีความอดทนอดกลั้นมากๆนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะ เมื่อเราเป็นคนเลี้ยงเนาะบางทีเราก็อาจจะมีความเครียดนะคะ ความกดดันของเราอยู่แล้วนะคะในการเลี้ยงเจ้าตัวน้อยเนี่ยเมื่อเจ้าตัวน้อยทำให้เรารู้สึกเครียดมากนะคะ รู้สึกแบบว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วเราเหนื่อยมากๆนะคะ แล้วเมื่อเราไปใส่อารมณ์กับเจ้าตัวน้อยของเราเนี่ยมันจะทำให้ลูกของเรานะคะ เริ่มมีภาวะของความเครียดมากขึ้นนะคะ แล้วเขาก็จะเริ่มทำในสิ่งที่เราไม่พอใจอย่างมากก็ได้นะคะ อย่างเช่น สมมติลูกเขานะคะ แบบว่าอยากจะได้นั่นอยากจะได้โน่นนะคะ แล้วเราเนี่ยไปเหวี่ยงเขานะคะ ไปใส่อารมณ์กับเขา เขาก็จะเริ่มรู้สึกว่าคนที่เขาไว้ใจทำไมเขาทำถึงแบบแสดงอาการแบบนี้กับเราจากต่อต้านเราขึ้นมานะคะ มีอารมณ์เกรี้ยวกราดก็อาจจะกรีดร้องขึ้นมาเมื่อเวลาเขาไม่ได้ดั่งใจไม่พอใจ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่เราเลี้ยงเนี่ยเราควรจะเอาใจใส่เขานะคะ แล้วก็ควรจะทำให้ตัวเองนะคะ มีอาการที่ใจเย็นมากๆนะคะ ต้องมีความอดกลั้นมากนะคะ ว่าอย่างมันจะราบเรียบนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปว่าเขา เราไปบอกให้เขาว่าให้อยู่นิ่งๆนะอย่าไปไหนอยู่นิ่งๆคิดคิดหรือทิ้งให้เขาอยู่มุมห้องคือบางทีเนี่ยมันอาจจะทำให้เขารู้สึกว้าเหวเดียวดายแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราว่าเขาเราเตือนเขาแล้วเราอยู่ปลอบใจเขามันก็จะทำให้เขารู้สึกว่าเขายังมีคนที่เชื่อใจมั่นใจไว้ใจได้นะคะเราว่าเขาได้ค่ะไม่ใช่บอกว่าคุณพ่อคุณแม่ห้ามดุห้ามด่า จริงๆเนี่ยแม่ฟางคิดว่าดุได้ว่าได้แต่เราก็ต้องดูด้วยว่าการที่เราจะว่าลูกของเราเนี่ยเราจะต้องดูอารมณ์ด้วยว่าอารมณ์ของเราอยู่ในอารมณ์ระดับไหนนะคะอาจจะบอกว่าไม่ไม่ได้นะคะลูกไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะอย่านะคะแม่ฟางคิดว่าการที่ใช้คำว่าห้ามหรืออย่าเนี่ยอาจจะได้แต่เราจะดูโทนเสียงของตัวเราว่าเราควรจะใช้โทนเสียงระดับไหนอาจจะบอกว่าอย่านะคะลูกห้ามนะคะลูกได้นะคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปใส่อารมณ์แบบห้ามนะคะอย่าทำนะคะแบบนี้นะคะ เหมือนเราถ้าเกิดสมมติเราเนี่ยเราเราเป็นผู้ใหญ่เราได้ยินว่าห้ามนะคะอย่านะคะเราจะรู้สึกจุกเหมือนแบบ เฮ้ยนะคะจะจุกจุกขึ้นมา เด็กก็เป็นเหมือนกันค่ะและยิ่งเด็กเนี่ยเป็นอะไรที่เขาจะไม่ค่อยใช้เหตุผลเขาจะใช้อารมณ์เมื่อเราไปบอกห้ามหยุด เด็กก็จะเกิดภาวะกลัว ร้องไห้ออกมานะคะฉะนั้นเนี่ยคำว่าห้ามหรือคำว่าอย่าแม่ฟางคิดว่าใช้ได้แต่เราจะใช้น้ำเสียงในการพูดก็คือห้ามนะคะอย่านะคะแล้วเราก็พูดกับเขาด้วยเหตุผลแม้ว่าเขาอาจจะยังไม่มีเหตุผลนะตอนนั้นแต่ถ้าเราใช้น้ำเสียงในการพูดเหตุผลว่าเพราะอะไรอธิบายให้เขาแม่ฟางเชื่อว่าเขาน่าจะเข้าใจปลอบเขาทีละนิดนะคะบอกไม่เป็นไรนะคะที่หลังอย่าทำนะคะแค่เนี้ยนะเด็กเขาต้องการการปลอบใจจากคนที่เขาไว้ใจมากที่สุดก็เท่านั้นเองค่ะมันก็ช่วยในการปรับพฤติกรรมของลูกนะคะแล้วก็ใช้เหตุผลการพูดคุยการปลอบควรจะใช้คำสั่งกับลูกของเราเนี่ยน้อยหน่อยนะคะแบบอย่านู่นอย่านี่อย่านั่นให้ไปนู่นให้ไปนี่อะไรอย่างเงี้ยควรจะใช้คำสั่งกับเขาน้อยๆให้เขาเอ่อมีความที่อยากจะทำด้วยตัวเองมากกว่านะคะแล้วก็ช่วยช่วยสอนเขาไปนะคะเขาก็จะเริ่มทำได้ทีละนิดคือเอ่อเมืองนอกเนี่ยเขาก็จะสร้างเด็กทั้งหมดสองกลุ่มด้วยกันกลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มที่ถูกพ่อแม่บังคับนั่นเองนะคะกลุ่มที่ถูกพ่อแม่บังคับเนี่ยเมื่อเขาบังคับมากๆนะสักวันหนึ่งเขาโตขึ้นมามันก็จะมีการระเบิดออกมานั่นเองนะคะในการระเบิดออกมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีเนาะเพราะว่าเหมือนกับพอถูกบังคับมากๆในช่วงเด็กใช่ไหมคะเมื่อเขาโตเนี่ยเขาก็จะระบายออกด้วยการกระทำที่อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อาจจะเป็นการระบายขั้นรุนแรงก็ได้ว่าก็จะถูกพ่อแม่พ่อแม่ดุด่ามานะคะเขาก็จะเริ่มมีการต่อต้านขึ้นนั่นเองนะคะอาจจะไม่ได้ต่อต้านตอนเด็กอาจจะต่อต้านตอนโตเนี่ยมันก็เอ่อจะทำให้เราเนี่ยไปปรับทัศนคติเขาอาจจะยากนิดนึงนะคะส่วนกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่ ครอบครัวนะคะ เอาใจใส่ลูกนั่นเองนะคะ กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เติบโตมาทุ่งลาเวนเดอร์เลยนะคะ <laughs> ก็คือเหมือนพ่อแม่สามารถคุยกับลูกได้ แล้วลูกก็สามารถที่จะคุยกับพ่อแม่ได้นั่นเองนะคะ เหมือนมีอะไรเราคุยกันได้ทุกเรื่องนั่นเองนะคะ มันก็เลยจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยดูดีขึ้นมานะคะ เวลามีอะไรปรึกษากันเข้าไว้จะดีกว่านะคะ ถ้าเกิดเป็นอย่างกลุ่มแรกบังคับอะไรให้เขาเนี่ยแล้วเขาต่อต้านอันนั้นมันก็จะยากในการปรับตัวใน ตอนที่ลูกๆโตขึ้นเนาะ อีกอย่างนะคะ เมื่อเราใช้อารมณ์เนาะ ลูกนะคะ เวลามีอะไรลูกก็จะเข้าหาเรามากกว่า อาจจะไปปรึกษาคนอื่นปรึกษาเพื่อน เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ได้ใช้เหตุผลกับเขานั่นเองนะคะ แต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่นะ ไม่ใช้เหตุผลกับลูกนะคะ ลูกก็จะอาจจะไปปรึกษาคนที่เขาไว้ใจมากกว่าพ่อแม่อาจจะเป็นเพื่อนหรือคนอื่นก็อาจจะทำให้การปรึกษาอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะคะ ส่วนวิธีรับมือนะคะของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่จะรับมือกับเด็ก วัยทองสองขวบนะคะ ห้าข้อด้วยกันมาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง สำหรับข้อหนึ่งนะคะ เราควรจะทำความเข้าใจกับเจ้าตัวน้อยนั่นเองค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ จะต้องยอมรับนะคะ ว่าอาการของลูกวัยทองสองขวบเนี่ยจะเป็นช่วงวัยนี้นะคะ จะเริ่มมีอาการเอาแต่ใจนะคะ เริ่มมีอาการต่อต้านนะคะ เราก็จะต้องเริ่มที่จะเข้าใจในตัวของเด็กทีละนิดนะคะ ว่าอ๋อช่วงนี้นะเป็นช่วงที่เขาเริ่มจะมีความคิดเป็นของตัวเองนะคะ เริ่มจะมีอาการต่อต้านในบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องการให้เขาทำแล้วเขาอาจจะไม่ทำในส่วนนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ อันไหนที่เขาอยากจะทำด้วยตัวเอง หรืออยากจะทำโดยสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะกลัววิตกกังวลว่าเอ๊ะอันนี้ไม่น่าจะดีไม่น่าจะดีนะคะ แต่ถ้าเกิดเขาทำแล้วเขามีความสุขเราก็ให้เขาทำนะคะ ก็คืออาจจะสลับกันอันไหนที่เราอยากให้เขาทำเราก็บอกเขาว่าทำอันนี้ดีกว่านะอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือให้เขานะคะได้มีทางที่เลือกนะคะ ไม่ใช่ว่าอย่าทำนะอย่าทำอันนี้นะ แล้วเราไม่ให้เหตุผลนะคะ เขาก็อาจจะแบบ ไม่ได้ถามตอนนั้น แต่เขาอาจจะเอ๊ะทำไมทำไม เราก็อาจจะให้เขาเลือกอีกทางนึงว่าเอาอันนี้ดีกว่านะคะอะไรอย่างงี้นะคะ แต่อย่าให้เขาตัดอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะสองนะคะ ก็คืออดกลั้นและก็มีความใจเย็นนั่นเองนะคะ ซึ่งข้อนี้แม่ฟางบอกแล้วว่ามันสำคัญมากๆสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่มีลูกวัยสองขวบนะคะ เราจะต้องมีการอดกลั้นแล้วก็อดทนกับตัวเองให้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าเลี้ยงลูกคนหนึ่งแน่นอนนะคะ ว่าเขาจะต้องมีอารมณ์ที่เขาเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลานะคะ เพราะว่าเขายังเด็กเนาะ เขาอาจจะไม่มีเหตุผลมากพอนะคะ เราก็อาจจะค่อยๆคุยกับเขาคุยกับเขานะคะ ต่อให้เขาดื้อแค่ไหนเราก็ต้องใจเย็นยุบหนอพองหนอไว้นะคะ แล้วจะค่อยๆหายไปเพราะเด็กเนี่ยจะปรับอารมณ์ง่ายเนาะ เดี๋ยวเขาอาจจะร้องไห้งอแงตอนนั้นเราก็ปลอบเขานะคะ เขาก็จะหายเนาะ จริงๆเด็กไม่ได้ต้องการอะไรนะคะ เมื่อเขาร้องไห้เนี่ยเราเข้าไปโผล่กอดเขานะคะ เราบอกไม่เป็นไรไม่ต้องร้องแค่นั้นเขาก็จะหยุดเองค่ะ ข้อสามนะคะ ถ้าเขาเกิดอารมณ์ที่ดื้อขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องเบี่ยงเบนความสนใจทันทีค่ะ อย่างสมมติตอนนั้นนะคะ เขาอาจจะเกิดอาการไม่พอใจร้องไห้อยู่นะคะ เราก็เบี่ยงเบนความสนใจเลย ดูการ์ตูนอันนี้ไหมนะคะ กินอันนี้ไหม ทำอันนี้ไหมนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยไม่ร้องไห้โวยวายนะคะ เพราะเขายิ่งร้องไห้เนี่ยความเครียดของเขาก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วเวลาเขามีอะไรเขาก็จะร้องร้องร้องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขามีอะไรเรารีบตัด ปัญหาก็คืออาจจะให้เขาเลือกทางเลือกอย่างที่เมื่อกี้แม่ฟางบอกข้อเมื่อกี้นั่นเองค่ะ หากิจกรรมให้ลูกทำนั่นเองนะเราก็วิ่งไปหากิจกรรมนั้นเลย เรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะการระบายสีนะคะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสีต่างๆนั่นเองนะคะ ก็จะทำให้เขาเนี่ยเริ่มมีสติเริ่มมีปัญญามากขึ้นนั่นเองนะคะ สมาธิก็จะตามมาอีกทีนะคะ เมื่อเขาแบบได้ใจจดใจจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ จะทำให้เขาเนี่ยมีความคิดมีสติแล้วมีสมาธิเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ ลูกเกิดอาการหงุดหงิดเหมือนแบบว่าถ้าเราให้ทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นเสนอข้อนี้ข้อนั้นลูกไม่ทำนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เรามาหากิจกรรมทำกันค่ะ ข้อสี่นี้ก็คือหากิจกรรมให้ลูกทำนะคะ หากิจกรรมให้ลูกทำในที่นี้ก็คือเราอาจจะมีตุ๊กตาล้มลุกใช่ไหมคะ อย่างบ้านแม่ฟางก็มีเนาะตุ๊กตาล้มลุกซื้อมานะคะ แล้วเวลาที่ลูกแบบเหวี่ยงอาละวาดนะ เอาตุ๊กตาล้มลุกมานะคะ ให้เขาได้ใช้พลังได้ออกพลังบ้างนะคะ ปล่อยพลังออกมาเลยค่ะ กับตุ๊กตาล้มลุก ต่อยต่อยเตะต่อยนะคะ อย่างหนึ่งเขาก็อาจจะสร้างกล้ามเนื้อได้ด้วยนะคะ แล้วก็ได้ระบายอารมณ์ต่อไปข้อสุดท้ายข้อห้านะคะ ก็คือ time in and time out นั่นเองนะคะ time in and time out ก็คือเวลาเราว่าลูกดุลูกเรียบร้อยนะคะ แทนที่จะให้ลูกนะไปนั่งร้องไห้อยู่ที่มุมห้องนะคะ หรือว่านั่งอยู่ที่เดิมแล้วร้องไห้อย่างโอ๊ยโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ เราก็เอาวิธีนี้นะคะ ขั้นตอนนี้ไปใช้ได้ก็คือเมื่อลูกร้องไห้ เราอย่าไปปล่อยให้เขาร้องคนเดียวนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องทำความเข้าใจกับลูกนะ เหมือนถ้าเป็นเราเนี่ยเราโดนดุโดนด่ามาใช่ไหมคะ เราร้องไห้คนเดียวเราก็รู้สึกว้าเหวเหงาเศร้าอยากให้หาคนมาปลอบเนาะ แต่เด็กเนี่ยจะเรียกเขาจะเรียกว่าคุณแม่มาปลอบหนูหน่อยก็ไม่ได้นะคะ เด็กเด็กเด็กก็ยังไม่รู้จักการให้ใครมาปลอบเราเนี่ยเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ เราไปหาเขาพูดกับเขาแล้วเราก็ปลอบเขาค่ะดุด่าเขาได้นะคะ แต่ว่าก็ต้องอยู่ในขอบเขตนิดนึงนะคะ เพราะถ้าดุด่ามากไปเนี่ยอาจจะทำให้ลูกเนี่ยเสียขวัญไปเลยนะคะ ก็ว่าเขาว่าอย่าทำไม่เป็นไรนะคะ อย่าทำนะลูก แล้วก็ปลอบเขาโอบเขากอดเขานะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดการกอดนะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะแม่ฟางเชื่อเลยเนาะ แล้วข้อที่หกนะคะ ข้อนี้สำคัญมากๆนะคะแม่ฟางอยากจะย้ำเตือนเลยนะ ซึ่งแม่ฟางก็เชื่อว่าทุกบ้านเนี่ยก็เป็นอยู่แล้วนะคะ เมื่อเวลาที่ลูกเรานะคะ เจ้าตัวน้อยเนี่ยทำดีนะคะ หรือทำอะไรแล้วเรารู้สึกว่าปลื้มใจนะคะ อย่าลืมนะคะ เราต้องบอกเขาบอกว่าเก่งมากๆค่ะ พร้อมกับตบมือนะคะ แค่นี้นะคะ ลูกของเราเนี่ยก็จะมีขวัญกำลังใจมากขึ้นนะคะ จริงๆเนี่ยแค่สิ่งเล็กน้อยเมื่อเขาแบบอาจจะหยิบของขึ้นมานะคะ หรือว่าทำอะไรเล็กๆน้อยๆแล้วเรารู้สึกอันนั้นน่ะมันคือสิ่งที่ดีนะคะ เราก็ชมเขาไปเลยนะคะ เด็กก็ไม่ได้ต้องการอะไรนะคะ ต้องการให้คุณพ่อคุณแม่เอาใจใส่นะคะ โอบกอดเขาแล้วก็ชื่นชมเขาแค่นี้นะคะ เขาก็จะมีความสุขแล้วค่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับวัยทองสองขวบนะคะ terribletwo นะคะ ก็เกิดจากสภาวะนะคะ การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจทางด้านอารมณ์นะคะ ทุกอย่างเนี่ยล้วนแต่หลายปัจจัยทั้งสิ้นเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ลองไปปรับใช้ดูนะคะ กับเจ้าตัวน้อยของตัวเอง เจ้าตัวน้อยของตัวเองเนี่ย
อยู่ในวัยทองหรือเปล่านะคะ มีอารมณ์ฉุนเฉียวเกรี้ยวกราดนะคะ อะไรหรือเปล่า แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็อย่าลืมนะคะ ใส่ความรักให้กับลูกๆนะคะ ใส่ความรักใส่เหตุผล โอบกอดเขาชื่นชมเขาแค่นี้นะคะ คุณลูกก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากมายละค่ะ โอเคค่ะ แม่ฟางก็ขอลาคลิปนี้ไปก่อนนะคะ แล้วคลิปหน้านะคะ แม่ฟางมีอะไรมาฝากกันอีกก็อย่าลืมติดตามในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับช่องของเซล่าเหมยซินกันได้อีกนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แม่ฟางด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
มาติดตามช่องเซล่าเหมยซินได้ตามนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะ